สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Toon Animees Channel ขอนำเสนอความเป็นมาของการ์ตูนเรื่อง ฮีแมน หรือ Master of the Universe ถ้ากล่าวถึง Master of the Universe หลายท่านอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้ากล่าวถึงชื่อ ฮีแมน ชายผู้ทรงพลังที่สุดในจักรวาล แล้วก็ท่านที่อายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป คงรู้จักกันดีด้วยความชื่นชอบส่วนตัวในการ์ตูนเรื่องนี้ Master of the Universe หรือเรียกย่อๆว่า MOTU และรู้จักกันดีในหลายประเทศ ในประเทศไทยเรียกว่า ฮีแมน ซึ่งภาพยนตร์การ์ตูนชุดนี้ผลิตโดยบริษัท Mattel บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการของเล่น โดยภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Master of the Universe เริ่มออกอากาศครั้งแรกในชื่อ He-Man and the Master of the Universe เมื่อปีค.ศ. 1983 โดยฉายสัปดาห์ละ 5 วัน ในสหรัฐอเมริกา โดยมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของฝ่ายอธรรมนำโดยฮีแมน และฝ่ายอธรรมนำโดยสกาเลเตอร์ บนดาวเคราะห์อีเทอร์เนีย ซึ่งดาวเคราะห์อีเทอร์เนียปกครองโดยราชาแรนดอลและราชินีมาเลนา ทั้งสองมีราชบุตรหนึ่งคนนามชื่อเจ้าชายอาดัม ซึ่งสืบสายเลือดมาจากราชากะโหลกเกรสกัลผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต และเจ้าชายอาดัมได้รับเลือกให้ปกป้องดาบแห่งพลังหรือ Power Sword ของบรรพบุรุษจากเงื้อมือเหล่าร้าย โดยเมื่อเจ้าชายอดัมชูดาบขึ้นฟ้า แล้วตะโกนด้วยพลังแห่งเกรสคัลฉันมีพลัง By the power of Grayskull I have a power เมื่อสิ้นสุดคำกล่าวลง เจ้าชายอดัมจะเปลี่ยนแปลงเป็นฮีแมน บุรุษที่ทรงพลังในจักรวาล โดยมีผู้ล่วงรู้ความลับของเจ้าชายอดัมเพียง 3 คนเท่านั้น คือ Sorcerer Man and Art Dante และออก้า สำหรับศัตรูคู่ปรับตลอดกาลของฮีแมน และตัวละครฝ่ายธรรมะ คือปีศาจหัวกะโหลกเกรสกัลซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการยึดอำนาจลึกลับจากปราสาทเกรสกัลซึ่งเป็นเจ้าแห่งจักรวาล และเป้าหมายรองคือการยึดครองนครอิสเทเนียของราชาแรนดอร์ เกรสกัลมีสมุนจำนวนมาก และมีความสามารถหลากหลาย แต่สุดท้ายก็มักจะพ่ายแพ้ให้กับฮีแมนและผองเพื่อนเสมอ โดยในตอนท้ายของเรื่องมักจะฝากคติสอนใจจากตอนนั้นให้ไว้ด้วยนะครับ ด้วยภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง He-Man and the Master of the World เริ่มฉายตั้งแต่ปีค.ศ. 1983 ด้วยตอนละประมาณ 23 นาที และสิ้นสุดเมื่อปีค.ศ. 1985 รวมทั้งสิ้น 2 ชุด เป็นจำนวน 130 ตอน เป็นไงบ้างครับสำหรับความเป็นมาของการ์ตูนฮีแมนในวันนี้ สนุกและตื่นเต้นตามสไตล์ฝรั่ง และเป็นการ์ตูนที่สนุกอีกเรื่องนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางช่องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เราจะพยายามค้นหาเนื้อหาการ์ตูนใหม่ๆ มาให้ทางเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ